สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตลอดจนผู้ติดตามเพจสาระน่ารู้คู่เกษตรไทยนะครับพี่น้อง นะครับได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ชาวทุ่งเริ่มเฮ็ด ไอ้ธนาคารน้ำให้ต้นไม้เนาะนะครับเนี่ยเห็นต้นไม้ช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้องการที่เฮาสิขนน้ำเข้ามาหดอยู่ไว้ๆเนี่ยโดยที่หดนาดินเนี่ยนะครับบางเทื่อรากไม้ หากพืชน้ำอาจจะลงบ่ถึงน้ำอาจจะลงบ่ถึงหากพืช อาจจะเกิดการระเหยการสูญเสียลื่นไหลหนีไปทางอื่นก่อน ก็เลยเฮ็ดหลุมให้แต่ละต้นละต้นนะครับ เอากระบอกพลาสติกขวดพลาสติก อ่าจ้อจ้อจ้อแล้วก็ ฝังลงไปในดิน แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อให้น้ำลงไปสู่ชั้นใต้ดิน อยู่ในระดับรากพืชพอดีนะครับ อ่าเมื่อเฮ็ดมาได้สองสามสัปดาห์แล้วก็เริ่มจะมองเห็นข้อดีข้อเสียแล้วบัดนี้ นะครับ เดี๋ยวจะบอกปันพี่น้องฟังว่ามีข้อดีมันเป็นจังไดข้อเสียข้อจำกัดเป็นจังไดนะครับ เพื่อหลายๆท่านอยากจะเฮ็ดนำประกอบการตัดสินใจห้อยโอ้โทษบ่เป็นท่าตัวของเฮาบ่เหมาะเด้นี่เพราะว่านะครับมันอาจจะเหมาะกับพื้นที่แบบใดแน่บ่เหมาะกับพื้นที่แบบใดแน่เดี๋ยวเราจะมาพอกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับชาวทุ่งเฮ็ดไว้จากต้นเนี่ยต้นมะเงาะต้นนี้นะครับเฮ็ดไว้สองหลุมนะครับ เป็นหลุมที่ อาใช้สำหรับเติมน้ำเพื่อให้ลงไปอยู่ใต้ดินนะครับ ไปอยู่ในระดับรากมืดพืชนะครับ มีหลุมนี่แหละน้ำร่องก้อนหมูนะครับพี่น้อง น้ำร่องก้อนหมูก็ผลปรากฏว่า ดินมีความชุ่มชื้นดีนะครับ ดินมีความชุ่มชื้นดี จากระดับใต้ดินก็ซุ่มขึ้นมาถึงหน้าดินนะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้ได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะครับ ส่งผลให้ ติดดอกนะครับเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาออกดอกดีบัดนี้นะครับบ่เหี่ยวบ่ขาดน้ำช่วงหน้าแล้งนะครับ ตลอดจนมักนาวต้นนี้คือกันพี่น้องสังเกต นะครับนี่เติมลงไปในหลุมนี่นะครับก็จะเฮ็ดให้นาดินนี่ซุ่มนะครับนี่ซุ่มแล้วก็มะนาวเขาก็เริ่มแตกใบอ่อนเนาะ นั่นคือข้อดีของโครงการ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ก็คือเฮ็ดให้ น้ำสัมผัสกับรากพืช หรือน้ำลงไปสู่รากพืชได้โดยตรงนะครับ บ่บ่สูญเสียไปไสนะครับ มันจะฝังตัวอยู่ในบริเวณใต้ดิน อยู่ในระดับราก หรือในระดับความลึกที่เขาขุดพอดีพอดีเนี่ยกับความยาวของขวดนะครับ จะเฮ็ดให้รากพืชได้รับน้ำเลย นะครับ ตลอดถ้าเอ้ยถ้าหาก บ่ว่าจะเป็นน้ำนะครับเราสามารถเอาปุ๋ยใส่ลงไปน้ำได้คือกันนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำปุ๋ยอิหยังก็แล้วแต่ที่เราละลายน้ำแล้วก็เติมลงไปในหลุมนั่นนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยนั่นสัมผัสกับรากพืชโดยตรงนะครับ ตลอดจนจุลินทรีย์ต่างๆ ซึ่งชั้นใต้ดินจุลินทรีย์อาจจะมีหน่อยเราก็สามารถเติมลงไปได้ นี่คือข้อดีนะครับ ด้วยการมองเห็นข้อดีนะครับเฮ็ดให้ชาวทุ่งเฮ็ดไว้หลายจุดนะครับสำหรับต้นไม้เฮาอ่ามะม่วงต้นนี้เนี่ยนะครับเนี่ย อ่ะเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นะครับเริ่มออกดอกแล้วต้นนี้เฮ็ดได้ประมาณจักสี่ห้ามื้อนะครับพี่น้อง นะครับได้เติมน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับช่วงเช้าๆเฮาก็มาเติมซะถังหนึงนะครับหลุมละถังเนี่ยนะครับต้นนี้ได้สองหลุมนะครับเนี่ยได้สองหลุมนะครับเนี่ยอยู่แก่นั่นหลุมหนึ่ง อยู่แก่นี่หลุมหนึ่งนะครับ โดยการเฮ็ดเป็นธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ แทนที่เขาจะหดจากใส่ทั้งหนาเขาก็มาเติมลงหลุมนี่แทนไปนี่ จากหลายๆจุดที่ชาวทุ่งเฮ็ดนะครับพี่น้องนะครับก็ส่งผลให้พืชผักเขา ได้รับน้ำรับในนะครับ ได้รับความชื้นช่วงหน้าแล้งนะครับเป็น ช่วงที่เหมาะกับช่วงหน้าแล้งเนี่ยพี่น้องได้ข้อดีของ ธนาคารน้ำใต้ดินนะครับเหมาะกับช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้องนะครับเหมาะกับช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาหดหน้าดินก็คือตามที่บอกไปนะครับน้ำอาจจะลงไม่ถึง หากนะครับในกรณีที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับพี่น้องนี่ ชาวทุ่งเฮ็ดไว้มื้อเช้าก็มาเติมน้ำให้แล้วนะครับนี่ นี่หลุมหนึ่งนี่หลุมหนึ่งนะครับถ้าเป็นต้นซี่ก็เฮ็ด ใส่สองหลุมนะครับใส่สองหลุม แล้วบัดนี้ก็เลยมีแนวความคิดว่าเข้ามาขุดหลุมอ่องมองแองแมงอ้อจอไอแจ๊เนี่ยก็ได้เฉพาะต้นเท่านั้น ก็เลยมาเฮ็ดเป็นหลุมใหญ่บัดนี้เพื่อหลายๆต้นนะครับ ในบริเวณนี้อาจจะมีสามต้นสี่ต้น เฮ็ดเป็นหลุมใหญ่ใช่เลยบัดนี้นะครับนี่ มื้อเช้าเดี๋ยวมาเติมน้ำหน่อย ถังจอกหลอกซ้ำนี่เบิดน้ำไป สี่สิบลิตรนะครับพี่น้อง หมายถึงว่าสองหาบนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สี่สิบห้าสิบลิตร เดี๋ยวห้ามันเติมอยู่เรื่อยนะห้าเที่ยวเติมอยู่เรื่อยนะครับ อ่ะท่านนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องเนี่ยหมักม่วงต้นนี้นะครับ หมักม่วงต้นนี้ทุกปีบ่เคยออกหมากออกดอกจักเทื่อนะครับมีปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ที่ออกดอกเนาะเนี่ยนะครับเนี่ย ปีกายหมู่เขาเป็นดอกมันก็บ่เป็นนะครับ ปีนี้พ่อได้น้ำนะครับอ่ามีหลุมน้ำมาอยู่ให้มาใส่ให้ อ่าตัวนี้เติมลงไปเกือบสิบลิตรเอ้ยเกือบสิบหาบนะครับ แสดงว่าดินทั้งใต้โป่งหลายหรือดินว่าสั้นดินทั้งใต้น้ำบ่มีเลย นะครับน้ำบ่มีเลยเพราะว่าหดแต่ละเทือกะเอาน้ำยศมาตั้งใส่นี่มันก็ป้องป้องกับมีแต่เฉพาะอยู่หน้าดิน นะครับพ่อเฮ็ดแบบนี้นะครับ มันสะสมน้ำไว้ใต้ดินมานี่นะครับสะสมน้ำไว้ใต้ดินอยู่ในระดับรากพืช ในระดับรากมะม่วงนี่นะครับเฮ็ดให้มะม่วงได้รับน้ำ รับความชื้นนะครับก็เริ่มแล้วนี่ ออกซอดอกซอหยัง นะครับนี่คือข้อดีนะครับข้อดีของการเฮ็ดหลุมน้ำหรือธนาธนาคารน้ำให้ต้นไม้นะครับพี่น้อง ทำให้ต้นไม้ได้รับน้ำ ในระดับรากหมายถึงว่า แทนที่จะคอยให้มันซึมลงไปเองมันก็ลงไปหาหากไม้โดยตรงเลยนะครับ ไปอยู่ในระดับรากไม้โดยตรงเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาได้รับน้ำรับใน นะครับส่งผลให้นาแล้งต้นไม้บ่ขาดน้ำมาเถอะนะครับพี่น้องนี่คือข้อดีแล้วข้อจำกัดหรือข้อเสียเดี๋ยวบัดนี้นะครับพี่น้องมีบ่ มีแต่ดีกับดีหลายข้อเสียมีบ่มีคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ ข้อเสียก็มีเหมือนกันเดี๋ยวจะบอกพี่ปองน้องฟังแต่พาเลาะเบิ่งซะก่อน นะครับนี่ชาวทุ่งได้เฮ็ดไว้นะครับ ในสวนนี่เฮ็ดไว้ห้าหกหลุมครับพี่น้อง ในในฝั่งทางนี้เฮ็ดไว้ห้าหกหลุมนะครับ นี่แน่หนึ่งสองสาม นะครับมาเฮ็ดไว้นะครับ อ่ะสี่นะครับ ห้าหกกับต้นเขียวเสวยต้นนั้น ตัวนี้ก็เฮ็ดหลุมใหญ่ไว้นะครับเพื่อต้นหมักม่วงแน่ต้นหมักฮุงแน่ต้นมะเงาะแน่นะครับจะได้รับความชื้นพร้อมกันเนาะนี่ นี่อันนี้ก็ เฮ็ดให้เฉพาะเขียวเสวยต้นเดียวนี่เนื่องจากทางนั้นมันหกบ่พอจะได้เข้าไปนะครับ อ่าทางนั้นก็มีกล้วยตานีอยู่แล้ว นี่ เป็นหลุมนี่ อันนี้ก็เติมลงไปเบิดสองสามหาบพุ่นนี่พี่น้องนี่ นะครับเพื่อให้เขากระจายสู่หน้าดินเจ้าน้อยก็ ตัวนี้เพิ่งเฮ็ดไปเมื่อวานนี่นะครับเดี๋ยวเจ้าน้อยความชื้นขึ้นมากอะคงจะได้ น้ำ สำหรับหมักม่วงตัวนี้เป็นเขียวเสวยนะครับปีกายได้หน่วยเดียวโคโลอ๋อปีนี้เริ่มแท่งซ้อดอกหลายแล้วบ่ฮู้ว่าสิได้จักหน่วยอาจจะมาเบิ่งกันเอาพูดถึงข้อเสียนะครับพี่น้องข้อเสียของการเฮ็ดหลุมน้ำแบบนี้นะครับหนึ่ง นะครับ บริเวณที่เฮ็ดหรือบริเวณใกล้เคียงเนี่ยต้องมีน้ำเพียงพอหรือสะดวกในการเอาน้ำมาเติมจะได้บ่เนี่ย สะดวกในการเอาน้ำมาเติมในหลุมนะครับพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดหลุมน้ำแล้วล่ะพูดไปเอาน้ำอยู่อีกสามกิโลพุ่น หรือขนน้ำมายังทุลักทุเลนี่ก็บ่เหมาะนะครับพี่น้องเพราะว่า การเฮ็ดหลุมน้ำแบบนี้นะครับแรกๆเนี่ยเราจะมันเติมน้ำก็คือต้องเติมดูๆในเจ้าหน่อย อ่าพอหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเราจะเติมน้ำดูๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง เติมน้ำบ่อยๆนะครับเพื่อให้สั้นดินสั้นล่าง ที่อยู่ระดับหากพืชหรืออยู่ระดับหลุมระดับขวดเท่านี้ อิ่มตัวซับน้ำได้หลายที่สุดเก็บน้ำให้ได้หลายที่สุดนะครับเพื่อ ให้ เพียงพอกับต้นไม้นะครับ นะครับฉะนั้นถ้ามองที่แรงน้ำกันดานน้ำเนี่ยเจ้าหน่อยอาจจะยากนะครับอาจจะบ่สะดวกปานใดนะครับพี่น้องบ่สะดวกปานใด นะครับ <coughs> อันที่สองนะครับ การเฮ็ดหลุมน้ำแบบนี้นะครับไม่เหมาะกับพื้นที่ลาดเอียงนะครับพี่น้อง แบบใดที่ เนี่ยสมมติว่าเสาทุ่งมาเฮ็ดใส่กับขอบสาซึ่งมันเอียงลงหาสานะครับ น้ำที่เขาเติมลงไปในดินก็จะลงพุ่นเบิดนะครับแทนที่จะขึ้นมาหาต้นไม้เฮา นะครับอันนี้ก็บ่เหมาะปานใดนะครับ อันที่สามนะครับ การเฮ็ดหลุมน้ำแบบนี้ไม่เหมาะกับพืชที่มีระบบรากตื้นเช่นแปลงผักนะครับพี่น้องแปลงผักเนี่ยบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดให้เขาเพราะว่าเขากินน้ำอยู่ระดับนาดินนี่แหละนะครับ เขาลดตามนาดินเขาก็กินได้อยู่แล้วบ่ต้องไปขุดหลุมนะครับฉะนั้นพืชท่านที่ปลูกพืชเล็กๆน้อยๆเช่นพวกไอ้ผักพวกหญ้าพวกหญ้าต่างๆเนี่ยบ่เหมาะนะครับพี่น้องมันจะเหมาะกับไม้ยืนต้นนะครับเหมาะกับไม้ยืนต้นเนี่ยคือจังซี่ นะครับพี่น้องเติมน้ำไว้ใต้ดินนี่มันจะเหมาะเลยนะครับถ้าเป็นสวนผักสวนหยางพี่น้องบ่ต้องไปขุดให้เมื่อยดอก อ่ะใส่สปริงเกอร์ใส่หยางหดก็ได้นะครับถ้าเป็นเป็นไม้น้อยนะนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับไม้ใหญ่นะครับ นี่คือข้อจำกัดนะครับ แรกๆนะครับ อาจจะบ่ได้ผลสำหรับท่านที่ ใจห้อนนะเจ้าน้อยโอ้จะได้ปั่นได้ดกดินจะสิซุ่มขึ้นมา เพราะว่ามันจะต้องสะสมน้ำต้องมั่นเติมน้ำเรื่อยๆนะครับ ต้องมีแหล่งน้ำที่เพียงพอนะครับพี่น้อง แล้วก็การขนน้ำขึ้นมาใส่หรือการลำเลียงน้ำขึ้นมาใส่ก็ต้องสะดวกแน่เจ้าน้อย นะครับผู้ลางคนอาจจะมีเครื่องสูบน้ำก็สบายไปนะครับสูบน้ำเติมเข้าไปเลยนะครับพี่น้อง มีแหล่งน้ำอยู่ใกล้นะครับ <coughs> หรือ คันจะเฮ็ดแล้วแล้วที่หาบน้ำมาใส่นี่ก็บ่ไหวนะครับถามมันไกลไรก็ตามที่บอกนะครับ คือหลุมน้ำตัวนี้จะเหมาะกับบริเวณที่มีแหล่งน้ำที่เพียงพอ นะครับมีแหล่งน้ำที่เพียงพอผู้บางคนบอกว่ามีน้ำเพียงพอแต่สิเฮ็ดให้มันยากนะหลุมเออ แม้นจะมีน้ำอยู่ในสระแต่ว่าคันบ่มีผู้ตักขึ้นมาใส่นี่มันก็บ่ขึ้นมาพี่ได้พี่น้องนะครับมันก็จะอยู่แค่ในสระพุ่นแหละนะครับ แหล่งน้ำเพียงพอในที่หมายถึงน้ำที่เราจะเอามาเติมลงในหลุม อ่าหลุมที่เราเฮ็ดนี่นะครับพี่น้องต้องมีเพียงพอต้องเอามาง่ายสะดวก นะครับ ต้องเอามาง่ายสะดวกนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้โครงการหลุมน้ำนี่นะครับพี่น้องมันจะ มันจะเอื้อในระยะยาวนะครับในระยะโดนๆเหมือนคือหลังจากเขาเติมน้ำลงในนาดินมีความชื้นมีน้ำเพียงพอแล้วบัดนี้ อ่าการที่เฮาบ่มีเวลามาเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยมันก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาได้เก็บกักน้ำไว้ในระดับใต้ดินให้ต้นไม้ได้เอาไปใช้อยู่แล้วนะครับ มันบ่คือเฮาหดนาดินหดนาดินหดมื้อนี้มื้อหดตอนนี้ตอนแล้งแห้งต้องหดใหม่นะครับพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อน้ำอาจจะลงบ่ถึงรากนะครับอาจจะ ระเหยหนีโดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งน้ำไปเร็วอยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ไอ้หลุมน้ำนี่มันจะเหมาะกับพืชในช่วงหน้าแล้งเท่านั้นหน้าฝนเนี่ยแทบจะบ่ได้ใส่เลยนะครับพี่น้องแทบจะบ่ได้ใส่เพราะว่าฝนตกอยู่แล้วดินมีความชื้นอยู่แล้วน้ำอิ่มตัวอยู่แล้วดินอิ่มตัวอยู่แล้วนะครับหลุมนี่จะบ่จำเป็นสำหรับหน้าฝนนะครับผู้บางคนบอกว่า อ่าเฮ็ดแล้วแล้วหน้าฝนมันสิบ่หึมตายบ่บ่หึมเพราะว่าน้ำมันอิ่มตัวอยู่แล้วนะครับ มันอยู่กันกับน้ำในหลุมนะครับพี่น้อง นะครับอยู่กันกับน้ำในหลุมเนาะนะครับ <coughs> นี่คือข้อดีข้อเสียข้อจำกัดของ หลุมน้ำสำหรับต้นไม้อ่ะนำมาฝากพี่ฝากน้องกับท่านใดที่จะเฮ็ดก็ลองพิจารณาพื้นที่เจ้าของเบิ่งว่ามีแหล่งน้ำพอที่จะเอามาเติมบ่การลำเลียงน้ำมาสะดวกง่ายบ่นะครับแล้วก็พืชที่ตัวเองปลูกนั่นเป็นพืชแบบใด อ่าถ้าเป็นต้นไม้เป็นสวนสวนผลไม้จังซี่มีไม้ยืนต้นหลายๆใบเป็นหมากมีหมากม่วงหมาก เอ่อขนุนหมากหยังก็แล้วแต่ละนะครับก็เหมาะที่จะทำแต่ถ้าปลูกผักเป็นอาชีพไม้ใหญ่บ่มี <coughs> ก็บ่ต้องไปขุดไปให้มันเมื่อย นะครับน้ำหดเอาธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่า ไอ้หลุมน้ำนะครับหรือธนาคารน้ำนี่มันจะเหมาะกับพืชที่มีระบบรากลึกเพราะว่าเขาขุดลงไปให้น้ำลงไปอยู่ในระดับรากพืชนั่นเองนะครับ อ่ะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะหลังจากเช้าทุ่งเก็บมาสองสามอาทิตย์ก็เริ่มหู้แล้วนะครับข้อดีข้อจำกัดข้อเสียต่างๆนะครับแต่สรุปแล้วก็ข้อดีดีกว่าหลายกว่าข้อเสียนะครับพี่น้อง เพราะว่า ในพื้นที่ของชาวทุ่งนี่ครับน้ำที่จะเอาไปเติมเนี่ยบ่มีปัญหา นะครับ เติมได้นะครับ ก็เลยเหมาะที่จะเฮ็ด เดี๋ยวกำลังไปหาวัสดุหาขวดมาอยู่นะครับพี่น้อง ซึ่งผู้คันบอกว่าหาขวดยากที่จริงมันบ่ยากนะครับพี่น้อง ขวดพลาสติกอ่ะน้ำยาถูพื้นน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วเนี่ย เฮาเอามาเฮ็ดได้แต่แนะนำว่าต้องเป็น ขวดพลาสติก ใสเด้อพี่น้องเด้อที่มีความเหนียวเช่นขวดโค้กขวดน้ำอัดลมจังซี่ นะครับ มันจะอยู่ได้โดนนะครับ ไม่แนะนำให้เอาพลาสติกขุ่นหรืออันแกนร่อน นะครับ เพราะว่าเป็นอย่างที่คันแกนร่อนนี่พอทำปลาข้าวมันกระผุ นะครับ มันกระผุกระพังไปนะครับบ่แนะนำ นะถ้าพี่น้องปลูกผักจังซี่ก็บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดหลุมน้ำใช่เลยนี่ น้ำหดเอาจบนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นจังซี่ก็ควรจะมีนะครับพี่น้อง นะครับ ควรจะมีหลุมใหญ่ก็กระจายน้ำได้หลายหลุมน้อยก็กระจายน้ำได้หน่อยนะครับ ถ้าเป็นสวนเป็นแปลงก็ควรจะเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ แต่ถ้ามีต้นเดียวห่างๆกันได้สิเป็นกระโยดกระเยียดที่ชาวตรงเฮ็ดนี่ก็ ควรจะมีหลุมละต้นต้นละหลุม ต้นละหลุมสองหลุมเฮ็ดเฉพาะต้นไทยต้นมันไปเลยนะครับ นี่คือการทำหลุมน้ำใต้ดิน หรือธนาคารน้ำสำหรับต้นไม้ช่วงหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้พ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับพ่อใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง จะได้นำสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องสวัสดีครับ